สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Teacher O นะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนในรูปแบบของวิดีโอนะคะ เด็กๆ วันนี้ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ ต้องตั้งใจฟังอย่างมากเลยนะคะ แล้วไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมไหม อ่าไปดูกันนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ คอมพิวเตอร์ทำงานยังไง อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า มาดูนะคะ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ เป็นยังไงเนาะ อ่า เด็กๆมาดูก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ เรามาทบทวนอุปกรณ์ก่อนนะคะ อ่า ดูอันแรก อันแรก อ่า หมายเลขหนึ่ง นะคะ เรียกว่าอะไร ติ๊กต๊อก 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 เรียกว่าอะไรคะ อ่า คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์นะคะ อ่า ต่อมาอันที่สอง อันที่สอง อันที่สอง อ่า เรียกว่าอะไร เมาส์ ตอบถูกไหมคะ สาม หน่วยความจำแบบ แฟลช หรือเด็กๆจะรู้จักกันใน ชื่อ อ่า แฟลชไดรฟ์นะคะ สี่ โอ้อันนี้ต้องจำให้ได้เลยนะ เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์เลย ก็คือ ซี พี ยู นะคะ ซี พี ยู ห้า เอ อะไรนะ ห้า เนี่ยเป็นอุปกรณ์ภายในเด็กๆ อุปกรณ์ภายในอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ นะคะ อ่า เรียกว่า <laughs> ฮาร์ดดิสก์นะคะ อ่า หก หก อ่า หก ใคร หมายเลขหก ใครไม่รู้จักมีไหมเนี่ย อ๋อ หมายเลขหกนะ แผ่น ซีดี นะคะ หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด รู้ไหม เครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์นะคะ หมายเลขแปด หมายเลขแปดเรียกว่าอะไร หน้าจอ ถ้าใครเรียกหน้าจอผิดนะ หน้าจออะ หน้าจอมันอยู่ตรงเนี้ยนก แต่อันเนี้ยเป็นอุปกรณ์เรียกว่า จอภาพหรือมอนิเตอร์นะคะ อันสุดท้าย โอ้โห สุดท้ายยากจังเลยอะ แต่ต้องจำให้ได้นะ อันสุดท้ายเรียก แรมนะคะ แรม แรม อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เด็กๆนะคะ ควรที่จะรู้จักนะคะ ทีนี้ อุปกรณ์ทุกทุกชนิดเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็มีหลักการทำงานคือมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเด็กๆ มันก็มีหลักการทำงานของมันเองนะคะ ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะจาก YouTube นะคะ เรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆนะคะตั้งใจฟังนะ เดี๋ยว teacher จะมาสรุป ให้ฟังอีกหนึ่งครั้งอ่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เราใช้งานคอมพิวเตอร์อย่างเป็นประจำ เช่น เล่นเกม คุยกับเพื่อน ทำรายงาน หรือซื้อขายของออนไลน์ และอื่นๆ ในปัจจุบันคอมพิวเตอร์นั้นแฝงอยู่ในของใช้รอบๆตัวเราแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ตู้ เอ ที เอ็ม และอื่นๆอีกมากมาย หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง รับข้อมูล คอมพิวเตอร์จะรับข้อมูลผ่านอุปกรณ์รับข้อมูล พอรับข้อมูลเสร็จ ก็จะนำข้อมูลไปประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะนำข้อมูลไปจัดเก็บในหน่วยความจำหรือนำไปแสดงผล หน่วยรับข้อมูลหรือ Input Unit เป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้งาน และส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผล ตัวอย่างอุปกรณ์หน่วยรับข้อมูล คีย์บอร์ด เมาส์ สแกนเนอร์ ไมโครโฟน กล้องเว็บแคม จอยสติ๊ก จอสัมผัสหรือทัชสกรีน เครื่องอ่านบาร์โค้ด หน่วยประมวลผลข้อมูลหรือ Central Processing Unit เป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่รับมาจากหน่วยรับข้อมูล ตัวอย่างอุปกรณ์หน่วยประมวลผลข้อมูล เช่น ซี พี ยู หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Processor หรือชิป หน่วยความจำหรือ Memory Unit เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลและชุดคำสั่ง เพื่อการประมวลผลข้อมูลของคอมพิวเตอร์ แบ่งได้สองประเภทใหญ่ๆคือ หน่วยความจำชั่วคราว และหน่วยความจำถาวร ตัวอย่างอุปกรณ์หน่วยความจำ เช่น แรม ฮาร์ดดิสก์ แผ่นซีดีหรือดีวีดี แฟลชไดรฟ์ หน่วยแสดงผลหรือ Output Unit เป็นหน่วยที่แสดงผลลัพธ์ที่มาจากการประมวลผลข้อมูล ตัวอย่างอุปกรณ์หน่วยแสดงผล เช่น จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง หูฟัง เครื่องฉายโปรเจคเตอร์หลังจากที่ได้เรียนรู้หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์กันไปแล้ว เรามาลองตอบคำถามทบทวนความรู้กันหน่อยดีกว่า แรมคืออุปกรณ์ประเภทใด ก หน่วยรับข้อมูล ข หน่วยประมวลผลข้อมูล ค หน่วยความจำ ง หน่วยแสดงผลคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอ หน่วยความจำ มาดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า หน้าที่ของจอภาพคืออะไร ก รับข้อมูล ข ประมวลผลข้อมูล ค บันทึกข้อมูล ง แสดงผลคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้องอ แสดงผล ไปดูข้อต่อไปกันเลย อุปกรณ์ในข้อใดคือหน่วยความจำ ก ฮาร์ดดิสก์ ข ซี พี ยู ค เครื่องพิมพ์ ง เมาส์คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อก ฮาร์ดดิสก์ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะเด็กๆ ตอบถูกกันไปกี่ข้อเอ่ย เราก็ได้เรียนรู้หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์กันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะเด็กๆ อ่ะ เดี๋ยว teacher จะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ มันแบ่งออกเป็น สี่ อย่างนะคะ สี่ อย่างก็คือ หนึ่ง หน่วยรับข้อมูลนะคะ หน่วยรับข้อมูล input unit นะคะ หน่วยความจำ memory unit หน่วยประมวลผลกลาง central processing unit และก็หน่วยแสดงผลสี่หน่วยนี้มันก็จะมีอุปกรณ์อยู่ใน การทำงาน นะคะ อ่ะทีนี้ไปดูไปดูไปดูหน่วยรับข้อมูล อ่ะหน่วยรับข้อมูล อ่ะหน่วยรับข้อมูล input unit ใช่ไหม ทำหน้าที่นำข้อมูลหรือโปรแกรมเข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำเพื่อให้ คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผลนะคะ ซึ่งในเนี้ย อุปกรณ์เนี่ยที่เชอยกตัวอย่างมาเนี่ยก็เป็นรับข้อมูลอ่ะอย่าง แป้นพิมพ์แป้นพิมพ์รับข้อมูลยังไง ก็คือเด็กๆก็ต้องป้อนข้อมูลเข้าไปโดยผ่านแป้นพิมพ์ใช่ไหมป้อนข้อมูลถ้าไม่ป้อนข้อมูล ถ้าไม่เอาแป้นพิมพ์ป้อนเข้าไปจะป้อนข้อมูลได้ยังไงใช่ไหมอ่าจะพิมพ์ได้ยังไงก็ไม่ได้นะคะอ่าอย่างเมาส์เนี่ยเมาส์ ก็ทำการเลื่อนแล้วก็ทำการคลิกนะคะคลิกเมาส์นะคะจอสัมผัส สแกนเนอร์อ่าดูสแกนเนอร์นะสแกนเนอร์เนี่ยก็สแกนรูปภาพเข้าไป ใช่ไหมคะเอารูปภาพไฟล์รูปภาพเนี่ยเข้าไป ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ gamepad เครื่องอ่านบาร์โค้ดจอยสติ๊กจอยสติ๊กเด็กๆเคยเห็นไหมจอยสติ๊กเนี่ย เหมือนแท่นที่เขาเล่นเกมอะคือถ้าไม่มีแท่นอันนี้ใช่ปะเวลาเราเล่นเกมอ่ะมันก็ไม่เล่นไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะอันนี้คือหน่วยที่หนึ่งนะคะต่อมา อันที่สองหน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit นะคะคือทำหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งที่รับมาจากหน่วยรับข้อมูลและทำการควบคุมประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้ก็คือ ซี พี ยู นะคะหรืออ่าเรียกว่าหน่วยประมวลผลกลางนักเรียนนักเรียนดูนะเนี่ย ซี พี ยู อยู่หน่วยเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในหน่วยประมวลผลกลางเพียงอย่างเดียวนะคะเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์กำลังทำหน้าที่ประมวลผล ให้เครื่องคอมพิวเตอร์เรานะคะเด็ก อ่า ต่อมาหน่วยความจำนะคะ หน่วยความจำจะแบ่งออกเป็นหน่วยความจำหลัก แล้วก็หน่วยความจำสำรองนะคะ อ่า ทีนี้หน่วยความจำทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เก็บข้อมูลหรือโปรแกรมไว้เพื่อการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ อ่า ดูนะคะ นี่คือตัวอย่างของอุปกรณ์ ที่อยู่ในหน่วยความจำเก็บข้อมูลอย่าง ROM RAM เนี่ยอยู่ในในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ภายใน แต่แต่พวก Memory Card เนี่ยจะใช้กับกล้องดิจิตอลนะคะ Hard Disk อ่า เก็บข้อมูลทั้งหมดในเครื่องคอมพิวเตอร์ Flash Drive แผ่น ซี ดี นะคะ Hard Disk Floppy Disk นะพวกนี้คืออุปกรณ์ ที่เราเอ่อที่อยู่ในหน่วยความจำหรือ Memory Unit หน่วยความจำคือเก็บข้อมูลนักเรียนจำไว้นะ เก็บข้อมูล อ่า ต่อมา หน่วยแสดงผล Output Unit นะคะ หน่วยแสดงผลทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์จากการประมวลผลข้อมูล ซึ่งอาจอยู่ในรูปของตัวอักขระข้อความรูปภาพเสียงหรือภาพเคลื่อนไหว นะคะ อ่า มาดูอุปกรณ์นะคะ เช่น จอภาพ จอภาพแสดงผลให้เราเห็น ใช่ไหม เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์เนี่ยแสดงผลออกมาทาง รูปแบบของเอกสารกระดาษ เห็นไหมคะ แต่เครื่องพิมพ์บางบางเครื่องเนี่ย มันมีสแกนเนอร์อยู่ด้านใน นะคะ สแกนเนอร์อยู่ด้านในคือมันสามารถรับเข้าข้อมูล ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้นะคะ ลำโพง ลำโพงนะคะ อ่า แสดงผลทางเสียง โปรเจคเตอร์ ฉายใช่ไหม ฉายภาพ ออกไปนะคะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ อุปกรณ์นี้นะคะ ก็คือหน่วยแสดงผลก็คือทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ อ่า การบ้านวันนี้ การบ้านวันนี้ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเรื่องอุปกรณ์และหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ จำได้ไหมอ่ะ เรียนไปหลายสัปดาห์แล้วล่ะนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะว่าคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร อุปกรณ์ทำหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า teacher จะสอบเก็บคะแนนนะคะ สิบคะแนนนะคะ เด็กๆ สู้ๆๆๆ เออ ฝากไปดูด้วยนะว่า คอมพิวเตอร์เปิดยังไง โอ้ คอมพิวเตอร์เปิดยังไง เปิดยังไง ปุ่มอะไร power อยู่ตรงไหน เอ่อ turn off คืออะไร อ่า ฝากไป ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ เด็กๆ อ่า นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ก็ ไม่ต้องส่งงาน นะคะ วันนี้ไม่ต้องส่งงาน ไม่มีงานให้ส่ง แค่ไปทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียม สอบเก็บคะแนนในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดครั้งหน้า ครั้งหน้า ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเรามาทำข้อสอบพร้อมกันครั้งหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทบทวนนะคะ อาทิตย์หน้า สิบ คะแนนนะคะ ไปแล้วค่ะ